นี่ก็คือ
สำรับติ่ง
สวัสดีค่ะ พวกเรา
สำรับติงอยู่กับพวกเราในรายการมื้อนี้ รีแอค แล้ววันนี้เราจะมา รีแอค เป็นเพลงประกอบซีรีส์
อย่า
จากซีรีส์
ที่เราลง trailer ไปแล้ว
เฮ้ยเรื่องอะไรอ่ะ
โอ้โหร้านเรื่องเลยมึง
อ่ะบอกเลย
อ่ะ
เป็นเพลงประกอบซีรีส์ของ
We
We Are คือเรารักกันและเพลงชื่อว่า เรามีเรา เออ มันน่าสนใจ
จริง
คืออยากจะรู้ว่า เอ็ม วี เขาจะทำออกมาได้น่ารักแค่ไหน
อย่า
จะเสิร์ฟเคมงเคมีอะไรให้ดูบ้าง
อืม
เพลงนี้ร้องแปดคนเลยนะ
เขารวบรวมนักแสดงหลักทั้งหมดมาร้องในเพลง
คือเพลงนี้จะมีปอนภูวิน วินนี่ส
ตาง
ไม่ปอนภูวินสตางค์วินนี่ แล้วก็
อู่
อู่บูม แล้วก็มาร์คปูนค่ะ ก็
เออ
ไม่พอใจไม่พอใจเอาเป็นปอนภูวินสตางค์วินนี่บูมอู่แล้วก็มาร์คปูนนะ อ่าก็นั่นแหละค่ะใครอยู่พวกไหนก็ไปสลับเอานะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเพลงนี้มันจะออกมาเป็นยังไง
เออน่ารักหรือเปล่า
มันจะน่ารักทุกทุกใจหรือเปล่า ไปแล้ว
ไป
ได้พี่ ได้แล้วพี่
โอ้
โอ้โหน่ารักมากเลยอ่ะ
คู่นี้เขาแบบ
เมื่อกี้เยอะแบบ
ที่รักได้หรือยังวะสั้น
ก็สดใสมาก
เขาเรียกกันว่าที่รักไง
โอ้เหมือนถ่ายในซีนเลยอ่ะ
มาเวเศร้าป้าต้องเปลี่ยนทิชชู่ไหมเนี่ย
มึงเดี๋ยว
ไม่เศร้าป่ะ
มึง
กลัวแล้วเนี่ยกูกลัว
เหมือนมันถ่ายเบื้องหลังเหมือนไม่ได้ถ่ายเลยอะ
เวเพื่อนมากอ่ะ
ว้าย
โอ้ลูกกู
ไม่เศร้าหรอก
feel เราและนายปะ
อุ้ยคอร์ไพรส์ต่อไปอีกแล้ว
เก่งอะลูก
อุ้ยไปแล้ว
นี่ตรงละมุนตุ้นเวอร์
สีฉากแบบ สดใส สุดๆ น่ารักจังเลยอ่ะ เขียวส้มเหรอ หนูตั้งตังนะเดี๋ยว
หนูต้องทำเหมือนกัน
ไม่สนว่าใครอื่นใดที่ไหนต้องเข้าใจ
น่า รักเหมือนเหมือนทุกคู่มีสีของตัวเองเลยอะ
เขาสดใสมากเลยอ่ะ เออใช่ไหมอุ้ย
อุ๊ยถ่ายแฟน
ตัวนะที่รัก
แค่ได้มีเธอข้างกายเท่านั้นฉันก็พอแล้วแม้จะเจอ จะเผชิญกับสิ่งไหน
มึงเดี๋ยวนะหน้าเขาคล้ายกันมากเลยอะ
มาก
เนื้อคู่
จะไม่กลัว No no ขอแค่เพียงเรายังมีเราอยู่ด้วยกันแต่ละวัน
อุ้ยคุณดุกดิกมาก
น่ารักจัง
ขอแค่เพียงเรายังเคียงเราเท่านั้นที่สำคัญไม่มีวัน
ชอบอะเอ็มวีแบบ
ไหวแม้เจอสิ่งใด
สีนี้น่ารัก
ก็ตา
น่ารัก
มหากมีเธอจะมีฉันเท่านั้นพอ แค่เรามีเรา
อุ้ยภูวินกระดุมเสื้ออู๋ เหมือนไม่ใช่ดิ
เออ
เฮ้ยทาเลนมาก
มึง
แล้วเขาจะมีรูปของตัวเอง
มึงแต่ภูวินเหมือน เหมือนหลอดไฟเดินได้อะ
เขาอะ
สวยมาก
อุ้ย
เนี่ยสตางค์วินเน่
อุ้ยตุ๊กตา
โอ้ยภูวินน่ารักมากเลยอ่ะ โอ้ยสตางค์กับภูวินอยู่
ตั้งแต่ว่า ปอนพี่ขอโทษ
ปอนพี่ขอโทษ
ปอน
วินนี่พี่ขอโทษ อะไรปอนภูวิน
ปอนอู้พี่ ชอบ
เขิมใหญ่
แต่จังหวะมองน่าจะเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ตาฉันนี่มันไม่ออกจากตรงนี้เหรอ
โอ้ภูวินน่ารักมากเลยอ่ะ
เย
อุ้ยน่ารักอ่ะ
เย้ดีจังอ่ะ
มันเป็นมวลอบอุ่นว่ะ
เออ
โอ้ยดีจังเลยอ่ะเรายังมีเราแต่เธอได้นะ
ดีใจกับทุกคนน้องมหกมหาลัยพี่ประถมน้องอนุบาลที่จะมีเพลงปัจฉิมใหม่แล้วนะคะทุกคน
จริง
หลังจากเพลง
หลังจากเพลงแค่ครั้งเดียวแค่
เราและนายคงแค่เออ
แค่ครั้ง
อ่าแค่ครั้ง
แค่ครั้ง
เดียว
เดียวของโลกนะฮะ
เดียว
ก็ยังจะมีเพลงนี้นะครับประจำปีพศนี้
อ่าที่จะเป็นเพลงปัจฉิมได้
เรามีเรา
อืม
โอ้ดีจังเลย
อืม
เอ็ม วี ทำออกมาดีๆแบบน่ารักอ่ะเป็นแบบว่าเหมือนถ่ายเบื้องหลังเราเหมือนเราได้ดู
อบอุ่นเนาะ
อืมใช่มันมวลอบอุ่น
ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังไปในในในตัวเลย
จริงแต่ว่า
เพราะมันจะเป็นการตั้งกล้องถ่ายเบื้องหลังและถ่ายเบื้องหน้าอีกทีนึงเออ
อีกทีหนึ่งซึ่งเมื่อกี้นี้แอบเห็นนะ
อะไร
เจ๊เห็นอะไรเห็นเหมือนฉันปะ
สตางค์วินนี่ชัวร์คือนึกออกปะว่าแบบเขาจะให้โพขวามาลองก่อน
ตั้งจัง
จริงเห็นปะ
เห็นปะคือจะเป็นคือคนแรกภูวินเริ่มก่อนใช่ปะแล้วจากนั้นก็เป็นปอนแล้วหลังจากนั้นก็เป็นวินนี่แล้วก่อนแล้วก็เป็นสตางค์แล้ว
ใช่ ใช่ ใช่
อ๋อเขาเรียงแบบนี้ว่ะ
อ่าก็เลยเป็นอย่างนี้แล้ว
ใช่
แล้วต่อมาปูนเป็นไงก็ปูนก่อนก็เป็นมา
ใช่เห็นปะเห็นปะเห็นปะมึงใช่ไหมมึง
ถึง ถึงจะเป็นอู่บูมแต่เหมือนเมื่อกี้เหมือนเป็นบูมอู่นะเพราะอู่เริ่มก่อนแล้วเป็นบูมนะ
โอ้โหไม่ต้องฟิกโพไม่ต้องฟิกโพอร่อยเหมือนกัน
แกเห็น แก แกเห็นแต่ว่าคู่คู่บูมอูอูบูมคือแบบไม่ฟิกก็ได้
ได้
อืม
ไม่ฟิก
อ่ะ
จริง
ก็ได้
มันได้เลย
คือเป็นคู่ที่แบบ
แต่ตรงแต่ใดๆเนี่ยตรงนี้ก็คือแบบตรงนี้ก็ไม่ไม่ฟิกก็ได้นะ
ไม่คือฉันไม่ได้ fix อยู่แล้ว
อืม
ใช่
เรา
ขนาด
ไม่ฟิกอยู่
ไม่
เรา
กูยังอยู่
แล้ว
ได้ฟิกอยู่แล้วเหรอ
ตั้งตังเลยเมื่อกี้
เราเปิดรับ
ใช่
เราเปิดรับทุกเรือที่เข้ามาเพราะสุดท้ายแล้วเขาบอกว่าเรือผีมันก็ดีนะแต่ว่าจริงๆแล้วเรือจริงอ่ะ
กูยังอยู่ตั้งตังเลยเมื่อกี้ อยู่เรือหลัก มันมันแรงเสมอแหละ
มันก็แรงกว่า
คำพูดคุณคุณ
คือทุกคนไม่ใช่ทุกคนดูพี่อะเดี๋ยวพี่อะเมื่อกี้พี่อยู่ตั้งตังใช่ปะ
อ่า
แล้วแล้วจริงๆมันพี่อยู่ปอนภูวินแต่พี่อยู่
อืม
ใช่
สตางค์วินนี่เห็นปะ
อืม
ใช่
พี่เอา ภูวินขึ้นก่อนสตางค์ได้เห็นปะจริงๆเราไม่ต้อง
ใช
fix โพก็ได้
่ เราเปิดรับ
เราเปิดรับได้ทุกโพ
จริงๆเรา open
เรา open แค่แบบว่าเออเราอยู่ที่โพที่ถูกใจแค่นั้นแหละ
อ่าใช่ใช่ใช่
มันแค่แค่มันมีแบบว่าโพที่เราอาจจะมีแบบเขาเรียกว่าความชอบมากกว่าเหมือนเราเหมือนเราชอบกิน
จริง
น้ำอันนี้มากกว่าอันนี้อะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้ไม่ชอบกินอันนี้เข้าใจปะอื่ม
ใช่ ใช ซึ่งเราก็กินได้
เราเป็นสาววายที่ได้หมด
ซึ่งจริงๆเรา
ถ้าสดชื่น
ซึ่งซึ่งจริงๆตรงนี้ก็จะแบบว่าเราก็ยังอยู่ สตางค์ภูวิน
สตางค์วิน อ่ะ
ฮะ เฮ้ยคุณน้ำมันไม่ได้ยินเราเหรอ
เราก็
ตะโกนว่าตั้งตั้ง
เราก็อยู่ สตางค์ภูวิน
มันอยู่ตังตั้งว่ะ
เนี่ยตั้งตั้งได้ไงวะ
เพราะมันชอบตั้งตั้งตัง
อืม
เอ๊ะ
มันชอบตั้งเตาหิวข้าว
เขาชอบภูวินคนสวยขาไงเขาก็
เออเขา
เออ
อ๋
เลยชอบ
จริงเขา
เพราะว่าอีหมอมันชอบจะแบบว่าแบบแบบบอกบอลไม่รักแล้วบอลไม่รักแล้วเพราะมันอยากได้ภูวินตลอด
อ
ชอบบอกว่าแบบเออ
คุณน้า ยิงมัน
ไม่ใช่ค่ะ
เอา
เป็นอะไร
แล้ววินนี่อ่ะ
วินนี่
เออแล้ววินวินนี่อ่ะ
อะ วินนี่เป็นคนดีคนเดิมเป็นคนสวยขาเสมอ
แล้วระหว่างภูวินกับวินนี่
ต้องเลือกเหรอ
อย่าต้องเรียกเลย
ต้องเลือก เลือกมาสิว่าคนที่มากมากกว่าในใจ
นะถ้าให้เลือกถ้าให้เลือก
นะในใจเหรอ
ดูก็รู้ป่ะเนี่ย
ในใจ
ดูก็รู้แล้วเนี่ย
ในใจคือด้วยความที่ฟูวินเขามาก่อนไงนึกออกปะ
ก็เลือกภูวิน
มาก่อนอะไรวะ
เขามาก่อนไง
มาก่อนในใจมัน
มาก่อนในใจคือด้วยความที่
ไม่อยากเล่นด้วยเลยอะ
เขามาตั้งแต่ปลาบนฟ้าไง
เราอะดู คือเราอะดูปาวันฟ้ามาเว้ยแต่ว่าตอนนั้นอะเรายังแบบ เราเห็นวินนี่ในในมุมที่เป็น feel แบบว่า
เออห้าวห้าว
เออ
เออเป็นเฮ้ย
แบบว่า จะจีบหรือเปล่าถ้าไม่ให้จีบก็จะได้ไม่จีบจะได้ไม่เสียเวลาอะไรประมาณนี้อืม
แล้วบทมันเป๊ะมากตอนนี้
อืมดูหลายรอบ
ได้ได้ประมาณนี้
อืม
ดูหลายรอบ
อืมได้ซึ่งตอนนั้นเราก็จะรู้เอ๊ะ เอ๊ะแต่ว่าเราก็รู้สึกรู้สึกว่าเราชอบน้องปีมากกว่าใช
น้องปี น้อง่ปีเขาชอบหนูอ่ะ
ผาผาเปี้ยง ผาผาตุ้ม
แล้วกวนใส่เอฟเฟกต์ตูมตูม
อ่ะ
อ่ะ
แต่เพลงนี้มันมีมวลแห่งความอบอุ่น
โอ้มันอบอุ่นใจ
ใช่
หลายอย่าง
มากเลยอ่ะ
อบอุ่นมาก
แบบว่าสามารถแบบว่านั่งอยู่กับเพื่อนแล้วก็แบบตื้อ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 อย่างนี้เลย
จริง ถึงบอกเลยว่าเป็น feel
หรือว่าซีรีส์มัน
อ่ะ
แบบว่า
เป็นมวลนี้วะ
เพลงประฉิมใหม่ได้เลย <gasps> ถ้าเป็นมวลนี้มันอาจจะตกเราได้นะ
เพราะว่า มันเป็นซีรีส์มวลนี้เพราะว่าฉันเคยแอบอ่านมาว่าก่อนที่จะเป็น วี อาร์ คือเรารักกันคือมันเป็น วี อาร์ คือเราเพื่อนกันมาก่อน แล้วมันก็จะมีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้น
แต่ว่าแบบว่าในเห็นแบบแอบซีนหลายๆซีนแอบเห็นแบบความขมนะ ในความแบบ
ฮะ
ในความแบบความสัมพันธ์
ใช่ไหมเพราะมันเป็นความสัมพันธ์แบบ
เพื่อน
เออเป็นเพื่อนกลุ่มใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นเพื่อนแก๊ง
ไม่แต่ว่ามาร์คปูนะดู pilot ก็รู้แล้วว่าเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกัน
เออ
แต่ว่ามันจะรักกันยังไงอีท่าไหนตกกระไดพลอยโจร ก็เลยรักกัน
ก็คือสาธิตสาธิตไปสาธิตมารัก
แต่แอบเห็นใน Official Trailer ใช่ปะก็จะเป็น feel แบบว่าผู้ภูวินกับวินนี่ก็เป็นเพื่อนกัน
ใช่
โอ้ยแล้ว conflict ล่ะ
น่าติดตามปะ
ทำนิยายไม่ได้แล้วด้วย
Oh god
แล้วปอนเป็นเพื่อนแล้วปอนเป็นเพื่อนกับใครไหมปอนไม่มีเพื่อนนี่เพราะปอนบอกว่าปอนชอบอยู่กับพวกภูวิน
อ่าใช่
ใช่ปะใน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 ตัว
ก็คือแบบเอาเอาภูวินมาเป็นมาเป็นเบสแต่ว่าไม่บอกคนอื่นนะว่าเป็นเบส
trailer บอกว่าเป็นแฟนจบ
อันเนี้ยในเรื่องเห็นแค่อู๋บูมที่จีบกันแบบ
อ่ะที่ที่
ปอนเป็นเพื่อนกับอันนี้ไม่ใช่หรอ
กับใคร
เป็นเพื่อนกับอู๋ไม่ใช่หรอ
ไม่เพราะว่าอู๋อยากจีบพี่ชายไม่ใช่หรอ
ก็ใช่ไง
หมายถึงว่าเป็นเพื่อนห้องเดียวกันอะไรเงี้ย
ก็น่าจะเป็นเพื่อนกันหรือเปล่า
เป็นแบบเป็นสถานะเพื่อน
ก็อาจ
อ่าแต่เดี๋ยวตรงนี้ความสัมพันธ์อาจจะตรงนี้อาจจะฟังงงๆแต่ว่าไปติดตามได้ที่ วี อาร์ นะฮะ
ใช่ วี อาร์ คือเรารักกันนะคะมาแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ อี พี หนึ่งนะคะ ตอนที่เราถ่ายอยู่ใน อี พี หนึ่ง on ไปแล้ว
เพิ่ง ไปเลย
กำลัง on เลยตอนนี้
ดูย้อนหลังได้ที่ไอชีอี
อย่า
อย่า
ขายของให้เลยเพราะว่าซีรีส์ลูก
จริง
โอเคก็ฝากเพลงด้วย
ก็ฝากเพลงด้วยนะคะ เรามีเรานะคะ
วี อาร์ ฮะ
ใช่เป็นเพลงประกอบซีรีส์ของเรื่อง
วี
อาร์ คือเรารักกัน
ซึ่งแบบว่าเป็นเพลงที่เพลงชื่อ วี อาร์ แล้วก็เป็นของประกอบซีรีส์
วี อาร์ อีกทีหนึ่งไม่เป็นไรแต่แปลไทยไม่เหมือนกันนะ
อ่าใช่
เรามีเรากับคือเรารักกัน อ่าไม่เป็นไร งงนิดหน่อยแต่ได้
ได้
ได้
ได้อยู่แล้ว
ได้อยู่แล้ว
นะจริง
อืมอืมก็นั่นแหละค่ะทุกคนใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ พวกเราสำหรับติ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ มื้อหน้าพวกเราจะเอาอะไรมาเสิร์ฟ
ก็
รอชิม
รอชิม
บ๊ายบาย
รอสวบได้เลย
บาย